พี่โอ๊ตครับล้างผิวเหรียญหลังจากล้างผิวจะใช้เวลานานไหมครับจะคืนใกล้เคียงผิวเดิม อ่ะเดี๋ยวจัดให้เลย ไม่เคยดูคลิปผมเลย ดูคลิปผมก่อนได้ไหม อ้าว ผมเชื่อว่าถ้าดูคลิปผมจะไม่ถามแบบนี้ อ่ะงั้นเดี๋ยวแสดงให้ดู ผมประมูลให้รายการแรกตั้งแต่อยู่ในถ้วยอย่างนี้เลยดีไหมดีไหม
ดีไหมครับพี่ประมูล
ประมูลตั้งแต่อยู่ในถ้วยอย่างนี้เลยโอเคไหม อ่ะอยากรู้ไหมว่าผมได้อะไรมาเมื่อกี้ อ่า นะครับโอ้โหนี่มีปู่ทวด เมื่อกี้นี้ก็คือพระเครื่อง สององค์ นี่ ผมถามว่า แบบเนี้ย เห็นแล้วไม่เช่าไหวไหม
ต้องเช่า
ฮะ
ต้องเช่า รุ่นแรก เหลี่ยมทองเพราะเงินรุ่นแรกเต้าบอกนิยมด้วย
อ่าผมถามว่าแบบเนี้ย ไม่เช่าไหวไหม ไม่เช่านอนหลับไหม
นอนไม่หลับ
เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม นี่
เท่าไหร่ครับโอ้โห
โซดาไฟพี่หน่อย ล้าง แล้วเราจะไปดูอะไรกัน อ่าในตาดูเม็ดตา อ่าเนี่ยพี่ชูจาบอกดูเม็ดตา นี่ก็คือโซดาไฟ เห็นไหมครับนี่เราใส่โซดาไฟผสมน้ำแล้วก็ใส่เหรียญลงไป เนี่ยผมมีความสุขนะกับการทำไลฟ์ที่แบบว่าไม่ต้องสนใจ นะครับคือพระคุณแท้ พระคุณหายากยอดนิยมอ่ะมีคนเขารู้คนดูเป็นเล่นได้เขา รู้เขาอยากได้แน่นอน อ่ะ อันนี้เราล้างรอบแรกอ่ะ เราอาจจะ ไม่ได้หวังผลว่าจะต้องออกหมดก่อน ที่เราหวังผลคืออะไร
ช่วย
อ่าที่เราหวังผลคือ วิธีการดูพระเงินรุ่นแรก ชื่อหลวงพ่อเงินต้องเป็นตัวตอก แล้วก็ ในตาจะต้องมีอะไรครับเพื่อนๆ
เม็ดตาอยู่ที่เปลือกตาบนเม็ดเล็กๆห่างตาครับ
หืมอยู่ห่างตาเหรอ
ตาครับต้องดูตา
อ่ะนะครับ นี่
ถ้าพระล้างสมเด็จต้องควรใช้อะไรล้างครับ
ถ้าพี่ติดตามไลฟ์ผมจริงๆผมได้ให้ วิธีการล้างให้หมดแล้ว
มีเส้นขนแมว
หืม
มีเส้นขนแมว ตัวหนังสือตอกครับ
ใช่ นะครับ ง่ายๆก่อน นี่ ง่ายๆพอหนึ่ง ชื่อต้องเป็นตัวตอก นี่พอล้างมาแล้วตอกชัดเจนไหม คมบึกเลย
อ่าชัดเจน ดูจากโลหะแท้ครับ
อ่าเพราะอะไรเพราะถ้าของเก๊มันถอดมามันจะตื้นไปเอาเหรียญต้องเงินเก๊มาดิลูก
มันเก๋
อยู่แถวๆนี้ป่ะอยู่ถาดพระเก๊ป่ะ
ครับ วันนั้นที่อยู่ทาง
เขาเก็บไปไม่ได้ถาดพระเก๊แล้วมั้งลูก นี่เห็นไหมชื่อหลวงพ่อเงินแท้ไหมอันนี้แท้ไหม อ่าแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะอะไรชื่อเป็นตัวตอกนี่ในตาหลวงพ่อ นี่เห็นเห็นเม็ดตา โอ้เห็นเม็ดตา เม็ดกลมเลย เห็นไหมครับถ้าของเก๊เป็นไงชื่อ ถอดซิลิโคนมามันก็ติดมามันมันมันไม่ได้ตอกมันไม่คมมันจะเบลอ
เมตตาแท้ แท้ครับแท
เห็นไหม้ ไม่ไม่มีขนมงขนแมวว่ามันสึกหมดก็ดูได้จากชื่อเป็นตัวตอก นี่แล้วดูตานี่เม็ดตา เห็นป่ะเห็นในเม็ดตาดำไหม ซึ่งเม็ดเนี้ยของเก๊มันถอดไม่ติดหรอกครับเนี่ยของเก๊ไม่มีเม็ดตา เห็นป่ะ ลึกขนาดนั้นมันจะถอดซิลิโคนเข้าไปติดได้ยังไง เนี่ย ดูแค่เนี้ย ไม่ไม่ต้องไปจำอะไรให้เยอะเลยง่ายไหม
ง่าย
เพราะของเก๊ไม่มีทางทำได้คมเหมือนของแท้
พี่พรเปาเล่บอกว่าปิดสามหมื่น
พี่โอ๊ตครับล้างผิวเหรียญหลังจากล้างผิวจะใช้เวลานานไหมครับจะคืนใกล้เคียงผิวเดิม อ่ะเดี๋ยวจัดให้เลย ไม่เคยดูคลิปผมเลย ดูคลิปผมก่อนได้ไหม อ้าว ผมเชื่อว่าถ้าดูคลิปผมจะไม่ถามแบบนี้ อ่ะงั้นเดี๋ยวแสดงให้ดู ใครอยากได้เหรียญนี้ กดโอเคมา ผมประมูลให้รายการแรกตั้งแต่อยู่ในถ้วยอย่างนี้เลยดีไหมดีไหม
ดีไหมครับพี่ประมูล
ประมูลตั้งแต่อยู่ในถ้วยอย่างนี้เลยโอเคไหม
สวยๆล้านกว่าบาทนานแล้วโอเค อาจารย์เสกผิวเดิมกลับมาแป๊บเดียวครับโอเคโอเคโอ้พี่พี่กดโอเคมาเพียบเลย
เปิดแรกสองหมื่นพี่โกบอยเขาสามหมื่นไปแล้วไม่ใช่เหรอใครสามหมื่นนะพี่พรใช่ไหม
พี่พรปวเรศ
พี่พรมาวเล่นี่คือเหรียญพ่อเงินนายหอมรุ่นแรกถ้าตายังลึกตัวหนังสือชัดเป๊ะแบบนี้นะ ผมบอกเลยว่า นะฮะ คือไม่มีราคากลางเพราะหาของแท้ไม่ได้แล้ว
โอ้พี่พี่เปิดราคากันมาเพียบเลย พี่โกบอยพี่พรปวเรศเปิดราคามาหมดแล้วนะครับ
อ่ะนี่นาทีเดียว
หนึ่งนาที ต้องมีแตะแสน
เดี๋ยวผมเอาเหรียญขึ้นมาจากถ้วยก่อนสักนิดนึงนะโอ้ยแต่ตอนนี้สนิมอะไรคือออกสวยหมดแล้วนะ
พี่ลิที่ลงบอกเจ็ดหมื่นไม่ขาดครับองค์นี้
ขนาดไม่มีหูหน้าแบบนี้ก็ยังต้องมีสี่ห้าหมื่น
มาแล้วครับเปิดแรกสองหมื่นบาทมาที่สามหมื่นสี่แล้วนะครับ อยู่ที่สามหมื่นสี่พันบาทครับ
น่าจะเป็นรายการแรกในประเทศไทยนะ พระแท้เนี่ยอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่คนดูเป็นเล่นได้นะ เขา ก็เล่นกันได้
มาสามหมื่นหกพันบาทมาสามหมื่นหกพันห้าร้อย
ผมบอกเลยว่าเหรียญสภาพนี้นะ ถ้าหน้าตาชัดๆเม็ดตาลึกๆจมูกยังเห็นครบแบบนี้ ผมว่าเจ็ดหมื่นก็ซื้อไม่ได้ ไม่มีของแล้วครับเหรียญว่าเงินวัดหอมรุ่นแรก อันนี้ก็ที่สุดแห่ง เหรียญคือเหรียญที่แพงที่สุดของจังหวัดนครปฐมอะเอาง่ายๆ
มาสามหมื่นแปดพันบาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย อยู่ที่สามหมื่นแปดนะครับ มาสามหมื่นแปดพันบาทแล้ว
อ่ะนะครับนี่น่าจะเป็นรายการแรกในประเทศไทยไหม
โอ้โห
เหรียญยังอยู่ในถ้วยนะครับซึ่งราคาที่เพื่อนๆใส่กันอยู่เนี่ย ผมบอกเลยนะ ซื้อเหรียญ รุ่นสองยังไม่ได้เลย คือจะไปซื้อรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสุดท้ายรุ่นเนื้อทองคำเนื้ออะไรก็แล้วแต่ ยังไงก็สู้รุ่นแรกไม่ได้
มาที่สามหมื่นเก้าพันบาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
โอ้โหเหรียญนี้สวยมากผมบอกเลย สวยจริง
มาที่สามหมื่นเก้านะครับราคาสุดท้ายชอบจริงๆครับ hardcore มากๆ
พ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นแรกสามหมื่นกว่าบาทให้ห้าหกหมื่นคุณก็ไม่มีให้เห็นครับ จริงจะเก็บรุ่นไหนมาจะเนื้อทองคำเนื้อเงิน พอเจอเหรียญรุ่นแรกไม่ว่าสภาพไหนต้อง หลบชิดซ้ายให้เหรียญรุ่นแรกหมด
ราคาสุดท้ายอยู่ที่สามหมื่นเก้าพันสามร้อยนะครับ
โอ้โหผม ผมไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วย
โอ้โห มาที่สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย
คนพ่อเงินรุ่นแรกราคานี้
มาสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทครับ
นี่เดี๋ยวเหลือขั้นตอนสุดท้ายเพราะเงินรุ่นแรกสามหมื่นกว่าบาท นี่ราคายังกับเต่าปลดนี่ยังยังสู้เต่ารุ่นแรกข้างล่างไม่ได้เลย
มา สี่หมื่นที่พี่อัศวินโกครับ
โอ้ครับนี่
มาสี่หมื่นสองร้อย พี่พีรพันธ์
พี่พีระพันธ์สี่หมื่นสองร้อย
โอ้โห
โอ้โหเพื่อนๆ ขั้นตอนสุดท้าย เดี๋ยวดูว่า จะสวยขนาดไหน นี่สวยจริงครับ
ปิดแล้วนะครับ
โอ้เพื่อนๆครับ
ปิดที่พี่ พีรพันธ์นะครับสี่หมื่นสองร้อยบาท
พอเงินดอนยายหอมรุ่นแรก แล้วสภาพนี้ถ้าใส่เลี่ยมทองนี่ไม่ต้องพูดถึง โอ้นี่เดี๋ยวมาดูตอนจบว่าจะถูกใจ นะครับพี่ พีรพันธ์หรือเปล่า นะครับมาคู่กัน กับเหรียญพ่อผาง นี่ รุ่นแรก โอ้โห เอาไงเพื่อนๆนี่เลย นี่ครับก็ นำท่านใส่ลงไปบางคนก็บอกโอเคเพราะผมผสมผสมโซดาไฟแล้วไง ทีเดียว เหรียญพ่อผาง นะครับรุ่นแรก บล็อกสระอา นี่ ผมว่ารายการแรกในประเทศไทยสองนาที พอผางตอนนี้แพงมากๆ แต่จริงๆพระท่านก็ต้องแพงตั้งนานแล้ว อ้าว เห็นไหมรุ่นแรกสวยๆไป
เปิดแรกเวลาเต็มครับ มาห้าพันบาทแล้วเปิดแรก มาแปดพันบาทแล้ว
มา โอ้เพื่อนๆนี่ ต้องบอกว่า เนี่ยใส่ราคากันตั้งแต่เหรียญยังอยู่ในนี้เพราะผางรุ่นแรกเหรียญเป็นแสนครับ อ่าบางคนถามเหรียญล้างยังไงนู่นนี่นั่นเอาไปเอาไปทีเดียวเลย นี่
มาหนึ่งหมื่นบาทแล้ว อยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทนะครับราคาสุดท้าย
โอ้นี่ อ่ะสวยสะใจไหม ถ้าสวยสะใจแล้วไป เป็นรายการพระเครื่องที่เคยไหมพระแท้เนี่ยให้อยู่ตรงไหนคนดูเป็นเล่นได้เขาเล่นกันได้คุณเห็นไหมครับ
มาที่พี่ยอหญิงนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท มาหนึ่งหมื่นสองพันบาทแล้ว
อ่าเดี๋ยวเนี่ยตอนนี้คราบเขียวๆหลุดแล้วเดี๋ยวผมเอาออกให้แป๊บเดียวขั้นตอนสุดท้าย
อยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับราคาสุดท้าย
โอ้นี่ เดี๋ยวผ่านขั้นตอนสุดท้ายสวยปิ๊งเลย อ้าว เท่าไหร่แล้วแอดมิน
มาหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแล้วครับ
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
มาหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย พอผางรุ่นแรก แอดมินขอผู้กันพี่หน่อย โอ้เพื่อนๆนี่ หมดเวลาแล้วนะครับ
อยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยนะครับ
รายการแรกในประเทศไทยนะ นี่ พ่อผางเหรียญรุ่นแรกบล็อกสระอา หมื่นกว่าบาทราคาพอๆกับเต่าสุขใจปีสามเจ็ด
มาหนึ่งหมื่นสามพันบาทแล้ว
หมื่นกว่าบาทกับเหรียญพ่อผางคนแขวนเป็นเศรษฐีแน่นอนแล้วเหรียญรุ่นแรก ไม่มีให้เห็นกันแล้วตอนนี้ครับ รุ่นแรกนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวตอนท้ายไลฟ์เรามาดูกันว่าเหรียญนี้พอเวลาล้างใส่สตีคีสเตคีนเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร นี่
มาที่พี่ฉัตรพลหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับ
โอ้ยพ่อผางรุ่นแรกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ใครได้เป็นเจ้าของพ่อผางรุ่นแรกไปดูกันครับ อ่า เนี่ยครับวิธีการล้างเหรียญพิมพ์บอกว่าโอเคแล้วจะจะสวยไหมจะเสียไหม
ปิดแล้วนะครับปิดที่พี่ฉัตรพลนะครับหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท
เนี่ยขั้นตอนสุดท้ายพี่ก็ใส่สเตคีนลงไป นี่
ดูพ่อเงินครับพี่วิชิตวัชวงศ์ พ่อเงินรูปหล่อเหรอพี่รูปหล่อพ่อเงิน
นะบอกได้คำเดียว ว่าไม่กล้าหรอกมาเดี๋ยวเนี่ยสักพักเรา เนี่ยแยกย้ายกันดีฝ่า
ปูสุกสามหมื่นแปดไหวไหม
พี่สามหมื่นแปดพี่ซื้อ พ่อเอียลูกศิษย์ปู่สุขยังไม่ได้เลยครับ ซื้อพ่อกลัวยังไม่ได้เลยไม่เป็นไรครับ ก็ได้ดูได้รู้จักกันยังไม่ต้องซีเรียสเรื่องการเช่าหาหรือใส่ราคา นะครับก็พระแบบเนี้ยผมหาไม่ค่อยได้ นะฮะ ก็เก็บไว้กับผมก่อนแล้วกัน นี่ก็คือเมื่อ
พระของพี่โอ๊ตผมฟันอยู่องค์เดียวเหรียญหล่อพอห้ององค์งาม
สุดยอดครับพี่หน้องโคราชขอบคุณครับ
มาเลยครับสักรายการปูสุกปูสุก
ผมขอนี่ได้ลูกขอผู้กันด้วย คือผม คือพระแท้หายากมีต้นทุน นะครับแล้วพระแท้ พระระดับปรมาจารย์ราคาถูกกับพระใหม่ๆผมแบ่งปันไปแล้วผมหาอีกไม่ได้ นะเก็บไว้ที่ผมนะไม่ว่ากันผมก็ให้แบ่งปันแฟนเพจมา เป็นปีแล้ว ได้นำมาให้ ได้รู้จักกัน หา ได้ พระเบญจภาคี นะครับอุ้ย อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า เนี่ยหลังจาก ทำความสะอาดแล้วสวยกว่าตอนแรกไหม ต้องไปแคปหน้าจอตอนแรกกันดูเอานะ ถ้าให้อีกสองรายการเอาอะไรดี
ถ้าอีกสองรายการเอาอะไรดีครับ ปูสุกพิตะวัน นางพญา ปูสุก นางพญา ปูสุก ปูสุกปูสุกเบญจสวยไม่มีให้เห็นแล้วครับ พอเงินครับปูสุก พอเงินปูสุกนางพญา
ใส่ราคาให้อุ่นใจหน่อยได้ไหม มันเหมือนกับนะพระถ้าเกิดว่าผมแบ่งปันมาได้ถูกเป็นพระบ้านผมก็ให้ได้ แต่พระบางอย่างที่ไม่ใช่พระบ้านจะถูกจะแพงก็ไม่ได้ก็ถูกกว่าที่อื่น
หลวงพ่อเงินครับปูสุกครับ
โอ้โหเพื่อนๆสวยไหม
เอาอะไรล้างครับอาจารย์พี่ตุ๊ก
อ๋อต้องย้อนกลับดูเลยพี่ตุ๊กคลิปวันนี้โซดาไฟกับสเตย์คลีนนะครับ นี่ ใครเป็นเจ้าของพระพ่อเงินและพ่อผาง ต้องถามว่าประทับใจไหม
พี่ชัดพลเป็นเจ้าของนะครับรอพ่อเงิน นางพญาครับศึกษาหน่อยปูสุกพิมพ์ปิดตา <coughs> ครับอาจารย์
อันนี้พี่ฉัตรพลนะ
โอเคโอเคเลยครับพี่ชัดพล
อ่า อีกองค์หนึ่งของ นี่พี่พีรพันธ์ ผม พอเงินองค์นี้พี่พีรพันธ์ไม่รับพระนี่ผมโอนตังค์ให้สามพันเลยนะเนี่ยองค์เนี้ย นี่เอาจริงๆนะ พี่พีรพันธ์ไม่รับพระนี่ผมโอนให้สามพันเลยนะครับ
ลิงแบ่งไหมครับพี่เฟื่อง
สวัสดีครับพี่ฤทธิ์ที่ลงเฟื่องใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า โอ้โห และเหรียญพระเงินเห็นไหมจะเป็นลายลายอ่ะ
อืม
ลายส้มๆแดงๆอ่ะ
อืม สวยปิ๊งเลยครับ
โอ้ยเหรียญนี้ต้องบอกครับว่าล้างออกมาแล้วนี่ ดูง่ายเลย
อืม
นี่ล้างออกมาแล้วนี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะล้าง ให้อีกหน่อยหนึ่งนะโอ้โห
อย่างกับคนละเหรียญเลย
ดูดิ โอ้นี่ นะครับ โอ้เพื่อน
ล้างผิวกับ โลชั่นมาทำไงให้ผิวกลับเดิมครับ
อันนี้ต้องเห็น ก่อนถึงจะเข้าใจครับ โอ้พี่เราโอเคโอเคโอเคครับ
ปิดต่อสี่หมื่นสามมีพรปวเลศ
เอามา